Could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมก็กลับมาอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครโคสกิโอเด้งนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยไปสุ่มกาชาหาลูกพี่แกมานะครับในคลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่ดูก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับได้มาเลเวล60นะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตนะครับผมไปรีวิวกันในโหมด Friend Battle กันละกันเพราะว่ามันจะล็อกเลเวล80 ให้เรานั่นเองนะครับผมแล้วก็เกริ่นไว้นิดนึงเลยนะครับว่าผมอาจจะยังไม่เจาะจงตัวละครโอเด้งมากนักนะครับเพราะว่าผมลองเอาไปเล่นมาแล้วลองไปอ่านความสามารถมันมาแล้วนะครับก็คือ ในมุมมองของผมนะคือมันยังไม่ค่อย สุดเท่าไหร่ใน patch นี้นะครับแต่ผมคิดว่าในอนาคตนะครับตัวมันน่าจะเด่นมากๆแล้วก็รับมือได้ลำบากนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะจงกันตอนที่มันมีบทบาทในอนาคตก็แล้วกันนะอันนี้เรามาแบบว่าทำความเข้าใจตัวละครแบบคร่าวๆก่อนก็แล้วกันนะครับผมจะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก่อนจะไปดูคลิปเนาะโอเคมาถ้างั้นเราเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับตัวละครไดเมียวออฟคุรินะครับผมโคสกิโอเด้งนะครับผมมาในรูปแบบของสายวิ่งสีเขียวนะครับตามนี้ครับผมโอ้โหโมเดลโคตรเท่ จริงๆว่าจะข้ามนะจริงๆว่าไม่ได้หวังอะไรมากมายว่ามันจะได้แต่พอได้มาลองไปเล่นมันเท่ดีว่ะ นี่ครับ เวลาเป็น 2D มันก็ภาพจะประมาณนี้นะครับผมบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เผื่อใครยังไม่รู้ว่ามันมาในรูปแบบของบูทรุ้งด้วยนะครับผมนะเป็นบูทลุงที่สามารถรีเลือดให้กับเพื่อนได้เวลา บูติดนะครับผม เดี๋ยวดู skill ก่อนแล้วกันอ่ะ skill เริ่มจาก skill แล้วครับผม skill ที่2นะครับผมเป็นท่าดาบคู่นะฮะจะฟันออกไป2 step นะครับผม step แรกที่ศัตรูโดนเนี่ยนะครับผมจะติด stun 100% เป็นเวลา3วินาทีนะครับผมและได้รับ damage ไปทั้งหมด364 damage นะครับและโอเดนก็สับเข้าไปอีกทีนึงนะครับผมเป็น damage 496 damage นะครับผมจะติด cooldown 38 วินาทีนะครับส่วน skill ที่1นะครับผมจะเป็นการฟันระยะไกลนะครับผมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะน่าจะประมาณอ่ะฟัน1ครั้งครับผมฟัน1ครั้งอ่ะพอฟัน1ครั้งเสร็จนะครับผมศัตรูก็จะติด knockback นะครับหลังจากที่โอเด้งฟันศัตรูติด knockback แล้วก็ได้รับ damage 576 ไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ โอเด้งเขาจะสร้างอาณาเขตเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาระยะหนึ่งครับผมทำให้ตัวของเขาครับผมได้รับ boost speed ขึ้นมา 30% นะครับนะประมาณนั้นแล้วก็เพื่อนร่วมทีมที่เข้ามาอยู่ในอาณาเขตที่เราสร้างด้วยท่านี้ก็จะได้รับ speed ไปด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นอะไรที่แจ่มมากๆนะครับผม cooldown เร็วด้วยนะครับ29วินาทีเองนะฮะ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ไปดูที่ trait กันดีกว่าครับผมค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากด้านล่างก็แล้วกันนะฮะหลังจากที่ตัวโอเด้งนะครับผมได้รับการปลดล็อก limit break 6ดาวไปแล้วนะครับไม่ใช่6 4 5 5ดาวนะครับก็จะมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นมา3อย่างนะครับอย่างแรกก็คือเมื่อเลือดของเขามากกว่า 70% นะครับจะทำให้เขาได้รับ damage น้อยลง 30% นะครับแล้วก็เมื่อเพื่อนร่วมทีมของเขาถูก KO นะฮะจะทำให้เขาได้รับ boost attack ขึ้นมา 30% เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับผมไม่ทับ stack นะครับ แล้วก็จะรี cooldown ท่า2ให้ 15% ด้วยนะครับโหได้2อย่างเลยฮะ แล้วก็เมื่อโอเด้งนะครับผมทำการโจมตีศัตรูนะครับที่ยืนอยู่ในอาณาเขตของเขาเองนะฮะ ของเขาเองที่นี่ของศัตรูนะจะทำให้เขานั้นได้ damage ที่รุนแรงขึ้น 30% นะครับผมและถ้าเกิดศัตรูตัวนั้นเป็น defense จะโดนแรงขึ้นอีก 20% นะครับโอ้โหรุนแรงเหลือเกินนะฮะ แล้วก็หลังจากที่ตัวโอเด้งนะครับผมทำการใช้ skill ที่1เนี่ยจะ boost speed ให้ตัวเอง 10% เป็นเวลา 10 วินาทีด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็น น่าจะไปทับกับอันนี้ได้นะผมคิดว่าเป็น 40% ของเราเนาะของเพื่อนที่เข้ามาน่าจะได้ประมาณ 10% จากอันนี้ไปนะครับมั้งนะอันนี้มั้งนะ แล้วก็เมื่อโอเด้งนะครับทำการดึงธงเสร็จแล้วนะครับดึงธงเสร็จแล้วนะจะทำให้ตัวเขาได้เลือดคืนมา 30% แล้วก็จะทำให้51รี cooldown ไป 20% ด้วยนะครับแล้วก็เมื่อเลือดของเขามากกว่า 70% จะทำให้เขาดึงธงไวขึ้น 50% นั่นเองนะครับผมแล้วก็นี่เลยครับผมโคตรโดดเด่นสำหรับตัวโอเด้งนะฮะก็คือมันจะได้3 passive มาเมื่อ โอเด้งกำลังดึงธงอยู่กำลังดึงนะไม่ได้ดึงเสร็จแล้วกำลังดึงอยู่นะครับผมก็จะทำให้ ตัวโอเด้งนะครับผมได้รับ ประมาณว่าเลือดมีเลือดเหลือ1นะครับถ้าเกิดศัตรูมาโจมตีในขณะที่เขากำลังดึงธงอยู่นะเขาจะไม่ตายเลือดเขาจะเหลือ1คือแบบดึงธงแบบหน้าด้านอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จังหวะที่เขากำลังดึงธงอยู่นะครับถ้าเกิดศัตรูมาทำสถานะชวนเซใส่นะครับผมหรือว่า down หรือล้มอะไรพวกนี้ปะน่าจะใช่ประมาณนี้นะครับเขาน่าจะเขียนประมาณนี้นะจะทำให้ตัวโอเด้งนะครับผม ไม่โดนอะไรเลยคือแบบคล้ายๆกับ Snake Man อ่ะก็คือแบบยืนดึงแบบหน้าด้านๆเลยครับผมแล้วก็ยังไงมันก็ไม่ตายแล้วเพราะมีเลือดเหลือ1ด้วยนะครับแต่อาจจะแพ้ตรงนี้คืออาจจะแพ้ knockback นะครับตรงนี้เพราะว่าผมเคยไปลองกับไอเนลชิมาแล้วนะครับก็คือโดน knockback ก็กระเด็นเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิด ศัตรูนะครับผมทำสถานะใส่โอเด้งในขณะที่โอเด้งกำลังดึงธงอยู่เนี่ยโอเด้งจะไม่ได้รับสถานะใดๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพิษ ไฟนะครับแล้วก็พวก negative อะไรพวกนี้นะครับแค่นี้นะ พวกโจมตีนอกธงมันอาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับผมอาจจะอธิบายไม่ละเอียดเท่าไหร่ผมต้องขออภัยด้วยนะครับอย่างที่บอกว่าผมยังไม่อยากลงลึกกับตัวโอเด้งมากมายแค่จะเอามารีวิวมาอ่านคร่าวๆแล้วก็จะไปลองเล่นให้ดูเฉยๆนะครับเดี๋ยวไว้มันมีเขาเรียกมันมีบทบาทใน rank จริงๆขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาทำแบบเจาะลึกอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับโอเคครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองในเกมกันเลยดีกว่าครับว่าโอเด้งจะเท่แล้วก็จะโหดขนาดไหนนะครับผมไปชมกันเลยครับผม มาครับผมจับคู่ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับตาแรกเราได้ด่านทิวเลอร์บาร์กนะครับมีบอทไหมไม่มีเนาะโอเคมาตาแรกเดี๋ยวเรามาลอง warm มันก่อนดีกว่าครับเพราะวันนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นด้วยนะครับ <laughs> ก็อาจจะพูดหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าง่วงนอนมากๆนะครับผมแต่ว่าก็อยากจะทำคลิปให้ทุกคนดูนะไม่อยากปล่อยให้ช่องมันร้างนะครับส่วนตัวละครอื่นไม่ว่าจะเป็นคีคูหรือว่ากัปปะคาวามัตสึเนี่ยทุกคนก็ต้องอดใจรอนิดนึงนะครับผมจะพยายามหาเวลามาทำให้นะครับผม อย่างเท่ <laughs> แค่ท่าเปิดก็กินขาดนะครับ โอเคตัวโอเด้งจะเน้นดึงธงเป็นหลักนะครับจาก passive ของเขาเนาะจะดึงธงแล้วเขาจะมีพวกต้านนี่นั่นมาเต็มไปหมดนะครับผมใครที่รู้ละเอียดก็สามารถคอมเมนต์ ข้อมูลเกี่ยวตัวโอเด้งได้นะครับเดี๋ยวผมจะได้ปักหมุดเอาไว้นะเพราะว่าบางทีผมอาจจะแบบอธิบายแบบว่า เด็กหน่อยนะครับ <laughs> ต้องขอโทษจริงๆเพราะผมง่วงมากๆตอนนี้ผมแต่ผมก็อยากจะทำคลิปให้ทุกคนดูนะ โอเคไอ้นานเราขอธงนี้ได้เปล่า ต้องนี้เดี๋ยวมาเพื่อน โอเค มาฮะตื่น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 อย่าเพิ่งนอน ผมยังไม่ได้โอเค แม่โอเด้งมันจะสร้างให้เราสมมติเพื่อนเรามีเข้ามาก็จะได้ boost speed ไหมอ้าวไม่ทันแล้ว ผมจะไปฝั่งนี้แล้วกันครับ รอลาดรอลาดไม่ได้หรอกรอลาด นี่ไงแล้วก็เปิดหน้าไปก่อนหนึ่งทีโอ้โหแล้วไม่ได้ kill ครับผม เนี่ยนะ โอเค นายเก็บธงเลยนายเดี๋ยวเราฟันให้นาย เป้าเฮโซดดีไกโอ้โหคมด่านมาฉอหน้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย มุมกล้องบังบัก ตรงนี้ไหวใช่ไหมเพื่อน เดี๋ยวผมจะกลับไปกันนะครับ นี่ของเพื่อนเราป่ะอ๋อของฝั่งเขาโอ้แม่โอเด้งมันเกลื่อนยังวะ โอ้ฮิวกันด้วยนะครับโอเคดึงธงปุ๊บท่าหนึ่งรีคูดาฮะเดี๋ยวต้องไปซ้อนเพื่อนนะครับผม เฮ้ยมันได้ไปแล้ว ปังเข้าไปอุ้ยโดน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 อยู่โดนอยู่มันโก้โดนอยู่เดี๋ยวผมยืนในธงสักนิดนึง ต้องตีธรรมดา ต้องตีธรรมดาก่อนต้องตีธรรมดาก่อนแบบว่าหยอกหยอกมันเอ้ยเพื่อนจะรีบป่าไปไหนอะ โอเคมาแล้ว ป้อง ไม่ตาย อ๋อเขาโดนแค่เขาโดนแค่ครั้งแรกนะครับเขาเลยยืนมึนสตันอยู่นะไม่โดนครั้งที่สองครับ โอเด้งมันเห็นไหมครับเริ่มมันจะเหลือครับโอเด้ง ตายดิอ้าวไม่ตายด้วยโหหน้าด้านจัดโอเด้งกูตายอยู่ดี <laughs> เห็นไหมครับจังหวะที่เขายืนดึงธงเห็นไหมเป็นของศัตรูนะเขาดึงธงอยู่นะครับเราตีเขายังไงก็ไม่ล่วงนะครับเห็นไหมครับ เขาจะดึงธงแบบหน้าด้านๆนะเอ้ยเดี๋ยวนะผมขอนอกเรื่องแป๊บนึง ลงไปแล้วเพื่อนเรามาแล้วพระเอกมาแล้วเราจะจบไวอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อน เอาอันนี้ยืนเอ๋อยืนเอ๋อ ยืนเอ๋อนี่จัดให้จัดให้แกเอ๋อหน่อยเอาคีคูว่าไงเป่าเป่าเฮซัวอุ้ยฟันสอง step ไหมเมื่อกี้เขาโดน stun ก่อนแล้วค่อยโดนดาบที่สองนะครับ โอเคตรงกลางเราต้องปล่อยให้เขาดึงนะแม่งเกมมันจะจบไวเกินครับ สอง step เลยไหม ไอผมจะให้เขาดึงท้องหน่อยเดี๋ยวมันเกมมันจบไวเกินมันน่าเบื่อนะครับ นานนั่นแหละมานี่มานี่เลยอะไรตัวแก้บุญลุงอ่ะอุ้ยอูโดนคีเก๊กใส่หน้า อะไรตัวแก้บุญลุงเหรอตัวแก้บุญลุงเหรอฮะ นั่นไดโนเสาร์พ่อมาแล้วเพื่อน ไม่ไป ป้องเฮโซดโอ้โหคิดว่าโคตรเท่เลยสัสเหลือเลยหนึ่งเพื่อน เดี๋ยวผมรอ skill นะไม่ต้องรีบนะเพื่อนตายก็ได้ buff attack นะ เรารอเพื่อนตายก็ได้ครับผมหน้าด้านจัด <laughs> เก็บธงได้ไหม เก็บธงได้ไหมเพื่อนโอเคไอ้กระปะจะเป็นศพต่อไปปังปังเรียบร้อยโอ้โหแม่ง โหด จริงขนาดในตอนนี้นะที่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่มีบทบาทเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบเกี่ยวกับดึงธงฮะในอนาคตอาจจะมี patch เป็น patch ที่ มีธงเพิ่มขึ้นระยะเวลาในเกมนานขึ้นนะครับจะเป็นแบบนั้นตัวโอเด้งอาจจะเก่งใน patch นั้นครับ ขนาดโอเด้งยังไม่ถึง patch ของมันนะมันยังโหดขนาดนี้อ้าว what แพ้ <laughs> warm มันคือการ warm ไหมทุกคน โอ้แพ้เฉยเลยโอเคครับผมทางการเดี๋ยวเราไปดูเกมที่2กันเลยครับผม มาครับผมตาที่2เราได้ด่านอาราบาต้าตอนเช้านะครับไม่มีบอทเลยใช่ไหมโอเคมา ก็ถ้าเกิดคลิปนี้มันแลดูแปลกๆเพี้ยนๆอย่างนั้นต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะครับพอดีผมเบลอมากครับผมยังไม่ได้นอนเลยเป็นวันแล้วเนี่ย ไม่รู้จะพูดอะไร โอเค มารอบนี้ผมจะไม่แพ้เมื่อกี้แพ้นี่หว่าเฮ้ยอะไรวะแพ้ได้ไงเฮ้ยผมมันแลดูมันเห็นไหมถ้าผู้ชมถ้าเห็นจากที่ผมเล่นเมื่อกี้คือมันแลดูเวอร์ๆนิดหนึ่งตัวโอเด้งนะครับแต่ว่าเชื่อผมเถอะ patch นี้ยังไม่ใช่ patch ของมันเว้ยในอนาคตอาจจะมีอัปเดตพวกเพิ่มอย่างที่บอกนะเพิ่มจำนวนธงเข้ามาเพิ่มระยะเวลาในเกมให้นานขึ้นปรับมุมกล้องให้มันไกลขึ้นรองรับสำหรับตัวละครที่มันแบบใหญ่ๆเบิ่มๆเข้ามาอย่างนี้เนาะ patch นั้นอาจจะเป็น patch ของโอเด้งเว้ยแล้วพวกเราเนี่ยจะหาทางรับมือกับแม่งยากมาก แต่ในที่สุดผมก็ได้มันมาทุกคนไม่ต้องห่วงไง เราจะรับมือกับเราก็ต้องเล่นตัวเดียวกับมันใช่ป่ะ โอเคเดี๋ยวผมไปทางขวาแล้วกันนะครับมาตอนนี้แหละผมต้องแบกทีมผมจะต้องไม่แพ้ มี3เนาะที่บ้านยืนเอ๋ออยู่1ฝั่งนู้นโอเค ไอ้ไคโดนายอยากมีแผลซ้ำเปล่าเพื่อน มาดิ มาดิเอาสะบัดไปก่อนหนึ่งทีเอาดิเอาดิ เดี๋ยวนะปั๊บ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  มันสตันนะครับซ้ำเข้าไป อาฮ่าอุ้ยถึกอยู่โอเคเพื่อนตายแล้วจะ buff attack นะครับรี cooldown ขึ้นมา ใจเย็น เอาจ้าวิ่งเข้ามาโดนคมดาบเฉยเลยน้องสาวโอ้ไม่ใช่สิเขาเป็นกับดักงั้นเหรอนี่ เก็บธงขี้เก๊กเรายืนให้ นิดนึง โอเค เก็บธงเสร็จก็สะบัดเลยครับ พัว กระเด็นเดี๋ยวรอ cooldown แป๊บ เฮ้ยอะไรครับใครโดอะไรครับเดี๋ยวผมรอ skill นิดนึงโอเคมาละ โป๊กโป๊กวิวหูไป มันโหดอะดูดิขนาดยังไม่ใช่ patch ของมันเชื่อผมเลยทุกคน patch นี้ยังไม่ใช่ patch ของมันหรอก แต่มันตัวมันก็ดูเด่นดีนะเนี่ย เก็บเลือดก่อนหน้าด้านครับ <laughs> เดี๋ยวเรา cooldown skill นิดนึงฮะ ซาโบนายอยากจะเป็นศพใช่ไหมล่ะเพื่อน ฮิเคน อยากเป็นศพใช่ไหมล่ะเพื่อน เราจัดให้ ป้องไม่ตายอุ้ยถึกไอ้นี่มันถึกเวลามันกดฟันมันถึก ผมรู้ดี เขา dash ไปแล้วเขา dash ไปซะ นี่ โดนคู่ใช่ไหมอ๋อเขาโดนของเพื่อนเขาโดนของเพื่อนเราก่อนนะครับ นี่มาดิให้สอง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 เลยครับ Perfect Dodge ไม่ติดอะไรเอาอุ้ยอันนี้มันเหลี่ยมอันนี้มันเหลี่ยม นี่โอเย่โอเย่เดี๋ยวโอเย่ที่ผมไปตัดเลือดมันก่อนดีกว่า ตัดเลือดมัน แน่แน่แน่ฮะเอาเรียบร้อย โป๊กเคโซดนี่มันเลือดผมไม่ได้ครับนี่อันนี้เลือดเกตธงเยอะใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเขาจะต้องมาขัดผมนะครับเดี๋ยวได้สักนิดนึงสักนิดนึง โอเค เฮ้ยถอยไปก่อนนี่มึงจะรีบไปไหนเอาตาย <laughs> ตายเฉยเลยเดี๋ยวผมรอให้เขามาหาผมแป๊บหนึ่งเพื่อนจะรีบไปไหนเราจะลอง skill สักหน่อย เรียบร้อยนาย ไปหวันซะนะ ไปหวันซะนะเพื่อน ไปหวันซะนะเพื่อน ไปหวันซะนะเพื่อนเฮ้ยอะไรครับไม่ให้เก็บไม่ให้เก็บนี่ดักก่อนเลยนี่ดักก่อนเลยแล้วก็โป้ง มันโอ้เครื่องกูว่าแล้วทำไมไม่ตาย ไอ้นี่มันเหลี่ยมเนี่ยฮะมันมี skill counter นะครับผม โอ้ตีเราเข้าโคตรเบาไปเลยเพื่อนไปหวานเถอะโอเคเราจะไปตรงกลางเพื่อนไปกันกลางเร็ว อ้างไม่ทันสวยละ ฆ่ามันฆ่ามัน โอเคเดี๋ยวผมจะไปหน้าด้านเก็บธงให้ดูนะครับเนี่ย คีคูเขาจะต้องมากันผมแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะหน้าด้านเก็บธงครับ นี่ฮะหน้าด้านนะครับผมเนี่ยพลังหน้าด้านเนี่ยพลิกเกมได้เลยนะครับเนี่ยดูดิ หน้าด้านเรียบร้อย <laughs> พลังหน้าด้านนะครับผม Perfect Dodge ออกมาจังหวะนี้ก็ สวนเข้าไปไม่ให้ครับผมไม่ให้ธงโอ้โห 5-0 เนี่ยเห็นไหมฮะ patch นี้นะครับผมบอกการันตีให้เลยว่า patch นี้ไม่ใช่ของมันหรอกเชื่อผมนี่ patch ในอนาคตเนี่ยหลังจากนี้แหละครับแม่งจะน่ากลัวใช่ไหมโอเด้งเนี่ย นะครับและนี่คือความแข็งแกร่งของเขานะครับไปฮะทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปดูเกมสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมตาสุดท้ายเราได้ด่านอาลองปาร์คนะครับ มี bot โอเคตอนนี้มี bot ฝั่งละตัวนะครับโอเคไม่เป็นไรแล้วก็ผมเพิ่งนึกได้เมื่อกี้นะครับว่าช่วงต้นคลิปเนี่ยผมลืมแนะนำเซตเหรียญสำหรับโอเด้งใน patch นี้ให้นะครับ เผื่อว่าคนที่ชื่นชอบอยากจะเล่นใน patch นี้ก่อนอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเป็นท้ายคลิปก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะแนะนำเซตเหรียญให้ก็แล้วกันนะครับผม <coughs> ส่วนสไตล์การเล่นใน patch นี้ผมว่าก็อิสระนะครับแล้วแต่ว่าช่วงต้นเกมผมอยากให้ทุกคนไปทำให้เลือดทุกคนเนี่ยต่ำกว่า 70% นิดนึงเพื่อที่จะเอา passive ไอ้ passive ดึงธง 50% ออกไปก่อนนะครับจะทำให้เราเนี่ยดึงธงนานขึ้นนะครับ ถามว่าทำไมเนี่ยแหละมันจะทำให้ศัตรูมาโฟกัสที่เราเยอะๆนะครับผมแล้วก็เพื่อนจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะใน patch นี้เนาะใน patch นี้นะอันนี้คือมุมมองของผมนะครับ อะไรครับโจโออะไรไปไหนมึงไปไหนเพื่อนเอา stun อยู่ครับ stun โชว์เข้าไป ไม่ ให้เขามานี่ผม ไม่ทันถูกเลยแม่งดึงธงเร็วเกินอีก มาดิโบไฟมาดิ มาดิมาดิ มา ผมรอฆ่าเลยเนี่ยผมรอฆ่าเลยเนี่ย เรียบร้อย โป๊กเฮโซดโอ้โหสุดยอด ความแข็งแกร่งของเขานี่แม่งเหนือเทพเจ้า โบไฟนี่รับมือลำบากนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะเป็นสีแดงกับสีเขียวก็เถอะนะ โอเคเราคุมธงได้แล้วก็ใจเย็นๆครับซันจิบินมาหาแน่นอน อาจารย์จิคือเพื่อน เฮ้ยมันมาว่ะ ผมน่าจะโดนนะครับโอเค อีมันแล้วพัวพัวเข้าไปงงนี่จานเกือบตายทีเดียวรอดไปเกือบตายโอ้โหแล้ววันนี้ฟันดักโป๊กเฮโซโอ้โหชี้แม่งโคตรโหดเลย เดี๋ยวดูเซตเหรียญท้ายคลิปนะครับ ผมต้องพูดต่อนี่ว่าผมมึนอีกแล้วโอ้ย จะบอกว่าทำไมถึงให้พยายามเสียเลือดให้มันให้ passive ดึงธงมันหายไปเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งดึงธงได้นานเนี่ยมันจะแบบ มันจะป่วนศัตรูได้ค่อนข้างเยอะนะครับเห็นไหมฮะเพราะตัวเราเป็นมันยังไม่ใช่ patch ของเขาอะเนาะมันเราต้องดึงธงให้มันแบบ ให้มันยืนแช่ธงให้ได้นานที่สุดนะครับแล้วตัวมันจะมีประโยชน์นะ เอาเชี่ยอุ้ยคำหยาบโทษครับ อ้าวโคตรถึกกันมาดิผมว่าผมต้องเล็งแฮนค็อกว่ะ แฮนค็อกว่าไงครับผม ปาดไปก่อนหนึ่งทีเกือบตายครับผม โอเคผมจะเล่นผมฟันโอเด้งดีกว่าวะแล้วค่อยมาฟันธรรมดาใส่แฮนค็อก โอเคแล้วค่อยกลับมาฟัน เอาเฮือกกูตาย โอเค <laughs> ตายเฉยอ่ะมึงอะไรของมึงเนี่ยเพื่อน อะไรของมึงครับกันคนเดียวสองธงกันคนเดียวสองธงเป็นไงล่ะ คนหลูอุ้ยโอ้โหโดนท่าใหญ่โดนท่าใหญ่ ไอหมอนี่เดี๋ยวขอเก็บนี่ก่อน โอเคฮะวันนี้เขาเก็บตรงนี้ไปฮะเดี๋ยวผมจะ ถอยไปอีกนิดนึง โอเคเราดันมันออกมาให้แล้วนาย เราต้องโชว์พลังหน้าด้านนะครับผมให้บิ๊กมัมลงมาก่อนผมจะเก็บโอเค เอามันไม่มาฟังผมปะโถเอ้ย <coughs> แล้วเดี๋ยวเราจะผลักไอโอเด้งนี้ออกไปนะครับผม ผลักมันออกไปไม่ออกไปอีกหน้าด้านอีกมึง ไป ชี้หายแล้ว อันนี้ชี้หายของแท้เพื่อนทันโอ้ด้านหลังฝั่งนู้นก็ไม่มีใครกันนะน่าจะแพ้ผมตอนนี้โอเคมาอะไรก็แพ้ไปฮะเรียวๆ อันนี้เรียวๆเลยเนี่ย เพราะผมขี้เกียจอ่านหลายรอบนะครับก็ตามที่เห็นนะฮะ <coughs> เฮ้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่นะเว้ย patch เนี้ย เชื่อผมเถอะทุกคนผมจะย้ำอีกครั้งนึงว่า patch นี้ยังไม่ใช่ patch ของโอเด้งเว้ย ขนาดเนี้ยไม่ใช่ patch ของมันไม่ยังโหดขนาดนี้ครับ โอเคจบไปนะครับผมตอนสุดท้ายเดี๋ยวเรามาแวะดูแนะนำเซตเหรียญกันดีกว่านะครับว่าตัวโอเด้งเนี่ยควรจะเน้นไปที่ท่าไหนนะครับท่าที่เราจะสังเกตในเกมได้ว่ามันเป็นท่าที่เราจะได้ทำ damage ได้เยอะแล้วก็มีประโยชน์สูงสุดก็คือท่าที่1นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ท่า1ผู้ผิดท่าที่2นะครับผมเพราะการเหรียญ CP9 ก็น่าจะตอบโจทย์นะสำหรับ สายที่เน้นทำ damage เป็นหลักนะครับหรือจะใช้เป็นเหรียญเซตนี้ก็ได้นะครับหรือ cooldown 28อันนี้ก็มีเด้งเลือดมีอะไรเข้ามาเสริมด้วยเหมือนกันนะครับหรือจะเป็นเหรียญที่มันลด damage เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้เวลาอยู่ในธงศัตรูนะครับผมอย่างก็ CP9 นั่นแหละใช่ไหม แปลว่าไม่ใช่ดิเดี๋ยวนะ CP9 มัน อ๋อ CP9 มันธงน้อยกว่านะครับนะลองหาเหรียญที่มันอยู่ในศัตรูได้ไหม ที่มันมีท่าสอนผมหาแป๊บนึงนะครับ อันนี้มันต้องอยู่กับเพื่อนเนาะ ยังไม่ใช่นะครับอันนี้ได้ปะ นี่อยู่ในธงคนเดียวอันนี้ก็พอใช้ได้นะครับยืนดึงธงศัตรูอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเนาะลด damage เพิ่มเติมนะครับเราจะได้ยืนได้นานๆนะจะได้ไม่ต้องเสีย passive เลือดเหลือ1ไปนะครับผม มีอะไรอีกไหมที่มันช่วยได้อีกไหม น่าจะไม่มีแล้วลูฟี่ล้วนก็ได้นะลูฟี่ล้วนมันลด cooldown ท่า2ใช่ไหมแล้วก็มีลด damage ด้วย เปล่าวะหรือมันเป็น damage วะนี่ก็เหรียญเป็นเหรียญ damage ลด cooldown ท่า2อ่ะผมแนะนำเป็นลูฟี่ ล้วนนะครับหรือจะเป็นไอ CP9 อย่างงี้เนาะธงตามนี้หรือจะเป็น ไออันไหนวะ นี่ก็ได้นะครับเซตนี้ก็ใช้ได้ก็ลองหาดูกันละกันนะจะเน้นลด damage พยายามอย่าไปหาดึงธงให้มันเชื่อผมให้เราดึงธงให้ได้นานที่สุดแบบยืนจับธงแล้วให้แม่งตีอะไรประมาณนั้นอ่ะ มันจะแบบมันจะถ่วงเวลาได้นะครับเพื่อนเราจะได้ทำอย่างอื่นได้อีกเนาะมันน่าจะแลดูเป็นประโยชน์ที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับเท่าที่ผม แบบว่าสรรหามาให้ท่านผู้ชมนะครับสาระประมาณนี้แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นแนวทางให้กับทุกๆคนที่กำลังปั้นโอเด้งอยู่นะครับผมแล้วก็ใครที่ยังเปิดไม่ได้ก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้เปิดได้กันทุกคนนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ